สวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องทศอีสานอินดี้นะครับผม เมื่อนี้ก็สิพามาเมืองบันไดนะครับก็ ผู้พึ่งแล้วนะครับเนาะ ก็เป็นบันไดสามขันนะครับเนาะ ก็ขันหนึ่งก็ รวมๆแล้วนะครับเอ
ก็ที่ไงกัน
เจ้าลูกตั้งก็ประมาณรวมๆแล้วก็ประมาณสิบเซนนะครับ ส่วนตัวนอนก็สามสิบเซนนะครับบวกกับไอ้ จมูกบันไดก็เป็นสาม สามสิบสี่เส้นนะครับผม ก็เป็นบันไดสามขันนะครับเนาะ ก็ตอนนี้ก็เซ็ตซับเรียบร้อยแล้วครับก็ย่างแต่สิให้
ยังแต่เบิ่งเงิน
เพิ่น ยาแนวนะครับเนาะ ก็ แล้วเรียบร้อยแล้วครับ ก็ รีวิวให้เบิ่งครับ
อ่า รีวิวสร้างสีแน่นี่ ให้ลง YouTube
ข้างในก็ ข้างในก็เป็นเคาน์เตอร์นะครับเนาะ
นั่นเด้อผู้บ่าวบ่มีเมียได้คนนั้นนั่น
ข้างในก็เป็นเคาน์เตอร์ครับก็เซ็ตซับเรียบร้อยแล้ว
เข้าไปเบิ่งเคาน์เตอร์ก่อน
เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งเคาน์เตอร์นะครับสิ่งเคาน์เตอร์
อู้
ก็
อู้เหยียบมาเลยบัดนี้บ่ได้เคาน์เตอร์เพิ่มหอด
เนี่ยนะครับ ภาพโดยรวมครับของบ้านหลังนี้นะครับเนาะผม ผมก็สิถ่ายเบิ่งนะครับเนาะ นี่ก็เป็นไอ้ ผนังห้องน้ำครับผนังห้องน้ำ ห้องน้ำก็แล้วแล้วครับ คุณก็เป็นช่องระบายอากาศนะครับ ช่องระบายอากาศใส่พัดลมนะครับพัดลมมาระบายอากาศ ครับผม นี่ก็เป็น กระเบื้องครัวนะครับ ก็บันไดขั้นหนึ่งครับบันไดลงนะครับเนาะ
มาก็เป็นไงวะ
ก็เป็นขอบคิ้วสีทองนะครับ
แอลบอลมากับแอลหมอลำเลย
ก็
ไอ้ยิก
หรูหรานะครับเนาะ ตัวนี้ก็ เป็นซิงค์เคาน์เตอร์นะครับผม ก็ใส่ ติดอ่างล้างจานไปแล้วครับ แต่งแต่สี ใส่สายนะครับใส่ไอ้ สะดือนะครับสะดืออ่าง ครับ ว่าง ไอ้เตาฝังนะครับผม เนี่ยนะครับ ก็เป็น ขอบคิ้วสีทองด้วยกันนะครับ ท็อปสีดำ เนี่ยนะครับผนังกันเปื้อนครับ ผนังกันเปื้อนขึ้นแผ่นหนึ่งครับ หกสิบเซนนะครับผม นี่เป็นช่องหน้าต่าง นะครับ ซิงค์เคาน์เตอร์นะครับ ข้างในก็ สี ปูกระเบื้องนะครับเนาะ ครับผม
การเป็นคนใส่คือเปล่าหวงนี่นะ
คลิปนี้ก็ขอจบแค่เพียงเท่านี้นะครับเนาะ สวัสดีครับ